มิวเซียมมาตัง
เป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ อยู่นอกเมืองไทปิงนะครับ ก่อนเดินเข้าไปชมด้านในก็เดินสำรวจบริเวณรอบๆก่อนนะครับ
บ่อน้ำทางทิศใต้
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ บริเวณตรงนี้มี2 museum นะครับ อยู่ติดกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดู museum แรกก่อนนะครับ ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
ตรงนี้ก็คือ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆนะครับ
แกลเลอรีลูมายาอิบราฮิมนะครับ
ด้านในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็น museum ขนาดเล็กนะครับ
มิวเซียมมาตังนั่นเอง แล้วก็ไปทางนี้ก็จะเป็นแกลเลอรีลูมาฮิโตโพลิส
ตรงนี้เป็นป้ายบอกทางเราจะไปดูอีก museum หนึ่งนะครับ เดินไปตามทางนี้
งาอิบราฮัมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน
เนี่ยครับ เดินมาอีกนิดหน่อยก็จะมาเจออีก museum หนึ่งนะครับ
มาเติมน้ำมันปั๊มเชลตรงนี้มีเด็กปั๊มนะครับ
ปั๊มเชลบางปั๊มจะมีเด็กปั๊มให้บริการนะครับ นี่เป็นราคาน้ำมันที่มาเลเซียถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยนะครับ
ราคาน้ำมันบ้านเขานะครับ
ต่อไปเราก็ไปโรงงานทำขนมของเมืองไทปิงนะครับ
คิงฮงฟู้ดสตัฟนะครับ
ที่นี่เป็นโรงงานทำขนม
นี่เป็นโรงงานทำขนม
ดั้งเดิมนะครับ มีทั้งขนมสอดไส้แล้วก็ไม่มีไส้นะครับ ส่วนไส้เนี่ยก็จะมีหลากหลายไส้เลยนะครับ 10 กว่าไส้นะครับ อย่างเช่นพวกทุเรียนลิ้นจี่กล้วย
นี่น่าจะเป็นรสมะม่วง
ประมาณนี้ครับ
รสข้าวโพด
เนี่ยครับข้าวโพดก็มีนะครับ
รสทุเรียน
โดยที่นี่จะใช้วิธีโบราณในการอบขนมนะครับ
กาแฟ
เนี่ยครับ เป็นเครื่องอบขนม แบบโบราณนะครับ
If you pass 10 minutes,
ข้างในก็จะ เป็น
you can see how to process the
รูแล้วก็ เอากาบมะพร้าวมาเผาไฟนะครับ
break the biscuit.
แล้วก็เอาขนม
This one is a biscuit.
มาแปะ บริเวณขอบๆโดยรอบเนี่ยครับมีรอยที่ขนม แปะนะครับ
This one is a biscuit.
ก็ใช้ความร้อนจากการเผากาบ
We stick in here.
มะพร้าวขึ้นมานะครับ ขนมก็สุกแล้วก็มาแกะเอาไปขายนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยปัจจุบันในมาเลเซียมีอยู่ 2 โรงงานก็คือที่ไทปิง
นี่ขนมที่อบเสร็จแล้วนะครับจากเตาโบราณ
กับที่อีโป้นะครับ เคยออกรายการหนังสือพิมพ์มานานแล้วนะครับ
ซื้อขนมไปทานกันนะครับ
ซึ่งนอกจาก วิธีการโบราณเนี่ยถ้าเกิดออเดอร์เยอะเขาจะใช้วิธีใช้เครื่องอบ ไฟฟ้านะครับ ในการผลิตออเดอร์เยอะๆนะครับ
โทมาสเตอร์ คอฟฟี่ไทปิงนะครับ
ที่นี่เป็นร้านค้าส่งกาแฟที่มีชื่อเสียงที่หนึ่งในไทปิงนะครับ ก็จะมีกาแฟสำเร็จรูปอยู่ในซองให้เราเลือกนะครับมีหลากหลายแบบนะครับ
ขายถ่านด้วย นี่ไงที่เขาทำถ่านตรงนี้ขายกัน
แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ให้เราสั่งกาแฟ กินก็เป็นลักษณะคล้ายคาเฟ่เล็กๆนะครับ ที่มีขายกาแฟนะครับ กาแฟ White Coffee ของที่นี่ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ พวกเราก็ซื้อกลับเมืองไทยมาหลายถุงเหมือนกันนะครับ สั่งกาแฟดำ signature ของที่ นี่มาทานด้วยนะครับเนี่ยครับ
White Coffee มาเลเซีย
White Coffee ที่เราซื้อมา
นี่เป็น 3 in 1 นะครับ อันนี้เป็น 2 in 1
รสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนข้างล่างก็เป็น Milk Tea
แล้วก็มีพวกชาด้วย
เป็น 3 in 1 อันนี้เราสั่งโอกาไซมากินนะครับ
กาแฟดำสูตร signature ของทางร้านเราได้มาแล้วนะครับ แต่ก็รสชาติขมทีเดียวไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะครับ
ก็คือช็อกโกแลตผสม coffee นะครับ
นี่คือราคานะครับ ก็มีหลายชนิดให้เลือกสั่งนะครับกาแฟของที่นี่
69 ริงกิต ใส่ถุงน่ารักใช่นะครับ
ถุงก็น่ารักดี จากนั้นก็ไปลองชิมลอดช่องมาเลเซียกันนะครับที่มิสมิลาเซนดอลนะครับ
บิสมิลลาเซนดัล since 1993 นะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ปี 1993 นะครับ
มีลอดช่องมาเลกัน
ลอดช่องมาเลเซียก็จะชอบใส่ถั่วแดงเข้าไปด้วยนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าลอดช่องเมืองไทยอร่อยกว่านะครับทั้งน้ำแล้วก็
อันนี้ราคาทานที่ร้านก็จะถูกกว่า take away เมื่อกี้นะครับ
ทั้งเส้นลอดช่องนะครับ นี่คือราคานะครับ
take away เมื่อกี้ก็จะมี ชุดเล็กกับชุดใหญ่
ร้านนี้ก็คือถ้ากินในร้านจะราคาถูกกว่าทาน take away นะครับ นี่ครับวิธีการทำของเขาแล้วก็เครื่อง แล้วก็สั่งมาชามหนึ่งมาลองทานนะครับ ว่าจะถูกปากหรือเปล่า นี่ครับจะชอบใส่ถั่วแดงให้ด้วย
นี้เรามาทานลอดช่องมาเลนะครับ ใส่ถั่วแดง ปิโป้เบเกอรี่
ขับผ่านร้านนี้เห็นคนเข้าเยอะดีนะครับ ก็เลยแวะซื้อเบเกอรี่ของร้านนี้ทานกันบ้างนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วย
Adik, cuba try yang ni. Adik.
มีเบเกอรี่ให้เลือกเยอะเลยนะครับ จากนั้นพวกเราก็ไปที่โรงงานกาแฟที่เก่าแก่ที่สุดของมาเลเซียนะครับ อันตองแฟคทอรี่นะครับ ซึ่งตอนที่พวกเราไปถึงก็ร้านกำลังจะปิดเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาภายในด้านในนะครับ จะเป็นในส่วนของขายสินค้า
Lady is
กาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
Ha, okay.
น่ารัก
แล้วก็ ลอง ซื้อ
After that you forget
กลับมาทานที่เมืองไทยด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย คิดว่า White Coffee สำเร็จรูปของร้านเมื่อกี้เนี่ยอร่อยกว่าร้านนี้นะครับ ส่วนราคาก็พอๆกันนะครับ นี่เป็นบริเวณภายในร้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนโรงงานกาแฟนะครับ ถ้าจะเยี่ยมชมต้องติดต่อขออนุญาตเขาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะมารับเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ street art ข้างๆที่จอดรถของอันทอง Coffee Factory นะครับ
ไทปิงเมืองมรดกท่องเที่ยวนะครับ มีรูปสถานที่เที่ยวต่างๆ
เรียกว่า สัญลักษณ์ของเมืองต่างๆของมาเลเซีย จากนั้นก็กลับเข้ามาในเมืองต่อมาที่นี่นะครับ
ยินพาทิสเซอรี่เบเกอรี่คาเฟ่นะครับ
เป็น Chinese Cafe นะครับ ด้านในก็ เนี่ยครับตกแต่งสไตล์จีนนะครับ อุ่นน่านั่งมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหลบร้อนนะครับ มาดูในส่วนของเมนูกันนะครับ ก็จะมีพวกขนมและเครื่องดื่มนะครับ
ช็อกโกแลต volcano อร่อยไหมคะแจ้ อร่อยไหมคะ อันนี้ Clock Tower อันเก่านะครับ เป็น Tourist Information
แวะมาเก็บภาพที่นี่อีกครั้งก่อนออกจากเมืองไทปิงไปเมืองกัวลากังซากันต่อครับ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีก็ถึงกัวลากังซาแล้วนะครับเนี่ยครับทางเข้าเมืองกัวลากังซา
ตอนนี้เราขับรถมาที่กัวลากังซากันแล้วนะครับ
จะมีสัญลักษณ์รูปไหอยู่นะครับ สถานที่แห่งแรกที่เรารีบไปก็คือ Victoria Bridge นะครับเพราะว่าใกล้มืดแล้วนะครับต้องรีบไป
เรามา จัมบาตันวิกตอเรียหรือว่าวิกตอเรียบริดจ์นะครับ
ถ่ายรูปสะพานก่อนมืดนะครับ เดี๋ยวแสงจะหมดถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะอยู่ห่างออกจากในตัวเมืองกัวลากังซาประมาณ 10 กิโลนะครับ
วิกตอเรียบริดจ์นะครับ วิกตอเรียบริดจ์ นี่ทางมอเตอร์ไซค์วิ่ง
จากนั้นเราก็มาทานมื้อค่ำกันที่เลปักกัมปุงทาลังนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็น Open Air Food Court นะครับ ด้านในก็จะเป็น มีร้านอาหารหลายร้านนะครับ พวกร้านขนม ร้านของกินต่างๆ แล้วก็มีโต๊ะนั่งนะครับ เราสามารถสั่งอาหารแล้วก็จะนั่งทานที่โต๊ะที่เป็นลักษณะของ
เป็นเมนูเซต ABC นี่เป็นเมนู
อยู่กลางสวนก็ได้นะครับหรือว่าจะนั่งในเป็นลักษณะเป็นห้องแอร์เป็นห้องส่วนตัวนะครับ
à la carte
โดยจะมีค่านั่งในห้องแอร์เนี่ย คิดเป็นชั่วโมงนะครับ
คล้ายๆ food court ครับก็มีร้านหลายร้านก็มีที่นั่ง open air แต่ว่าถ้าเราจะนั่งตรงในห้องที่เห็นวงกลมอะครับ ก็คือชั่วโมงละ 12 ริงกิต ก็ต้องไปจองก่อน ก็ไปจองตรง เคาน์เตอร์ตรงนั้น แล้วก็พร้อมสั่งอาหารสั่งน้ำได้เลยตรงนั้น ทางมัสยิดนะครับ ว่ายังไม่ถึงเวลาเข้า สองทุ่ม 45 อันนี้เพิ่งทุ่ม 37นะครับ อีก 8 นาที นี่ขายพวกติ่มซำ อันนี้ก็เป็น Korean food นะครับ นี่เป็นร้านขนม วอฟเฟิล
อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ พวกเราสั่งเป็นเซตอาหารมานะครับ ก็จะมีต้มยำไข่เจียว ผัดผัก แล้วก็ปลาทอดราดน้ำพริกนะครับ รสชาติก็โอเคนะครับ
คือปลาสามรสปลาทอดสามรส
มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
Saya doakan kalian.
ทาน ของคาวเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยของหวานนะครับ เป็นน้ำแข็งใส มาเลเซียนะครับ ถ้าเราสั่งน้ำแข็งใสแล้วก็มีไอติมโปะด้านบนเขาเรียกว่า ABC นะครับ ก็จะเป็นลักษณะน้ำแข็งใสใส่ขนมหวานเครื่องเคียงต่างๆนะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ
Sedang aku berkelana, pahit manis satu rindu, hingga ku diasyikkan sejuta mimpi, sebuah malaikat lagi
กินดับร้อนได้ดีเลยนะครับ
โอเค
kembali. Kasih bang. Impian akan ku turuti walau waktu.
Macam cukup je Mak.
Kasih bang.
Dia satu je kan?
Di mana jua
Cukup, cukup tak ya? Oh ya.
berdamping di apapun kita tetap Ini.
อันนี้ ABC Special นะครับ เป็นแบบว่า น้ำแข็งใสปั่น แล้วก็มีไอติมวางอยู่ข้างบน นี่ซื้อน้ำแข็งใส ABC Special นะครับ อันนี้อันละ6ริงกิต
อิ่มแล้วก็ขับรถชมเมืองยามค่ำคืนนะครับ พร้อมกับหาที่พักไปในตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหอนาฬิกานะครับ
จรัญกังซาถนนจรัญ ถนนกังซานะครับ ดาตาลันปุตรา โกลากังซาเดอะรอยัลทาวน์
ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่ามีสุลต่านประจำรัฐพักอาศัยอยู่นะครับ ดังนั้นก็จะมีพระราชวังเก่า ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของพระราชวังใหม่ซึ่งไม่อนุญาตให้เข้าชมนะครับ เพราะว่าสุลต่านประทับอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นพระราชวังเก่านะครับ ปัจจุบันจะเป็น museum gallery นะครับ ซึ่งตอนที่พวกเราไปเนี่ยเขาปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ ก็คือเข้าชมไม่ได้นะครับ เราขับหาโรงแรมหลายที่เลยนะครับ สุดท้ายก็มาได้ที่นี่นะครับ
เป็นห้อง Family Room คือละ160ริงกิตนะครับ แล้วก็บวก tax อีก10ก็สูงก็คือ 170
หลังจากเช็คอินแล้วผมก็ขับรถออกมาเที่ยวในเมืองคนเดียวนะครับ ปล่อยให้หม่าม้ากับเด็กๆนอนหลับพักผ่อนไปนะครับ ตรงนี้คือ Pavilion Tower กัวลากังซานะครับ
Sebab
ตรงนี้เป็นโรงแรมคาโซลิน่านะครับ ซึ่งห้องพักเต็มนะครับ ต่อไปก็มาดูมัสยิดที่สวยที่สุดในมาเลเซียนะครับ ติดอันดับ1ใน10 มัสยิดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ชื่อว่ามัสยิดดิราชาอุบูเดียกัวลากังซานะครับ ขับรถมาชมวิวยามค่ำคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขับมาดูช่วงกลางวันกันอีกรอบนะครับ ดูยิ่งใหญ่สวยงามมากๆเลยนะครับ ยิ่งในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ สวยมากๆ ตรงนี้เป็นพระราชวังอิสกันดาเรียนะครับ ซึ่งเป็นที่ประทับของสุลต่านองค์ปัจจุบันนะครับ ไม่อนุญาตให้เข้าชมนะครับ เรามาดูพระราชวังเก่าดีกว่านะครับ ซึ่งก็คืออิสนาเกียนังกันนะครับ สีเหลืองอร่ามสวยมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันเราจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ เยี่ยมชมได้เฉพาะบริเวณรอบนอกเท่านั้น ดึกแล้วกลับโรงแรมพักผ่อนดีกว่าครับ นี่นะครับโรงแรมที่เราพัก PZ Hotel นะครับ
PZ Hotel
ในเมืองกัวลากังซาครับ